สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ มาดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ ของซูเปอร์ X ตัวแรกอ้าว fuso ตัวนี้ครับสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบนะครับ เฮ้ยใช่ไหม โอ้ใช้มิสซูล้วนๆครับ นี่คุณหลงสองร้อยยี่ โอ้จัดประมาณยี่สิบตันครับพี่น้อง ยี่สิบตันอยู่ไหม โอ้ดูท้องฟ้านะครับ เหมือนว่าจะมาอีกแล้วฝน อ่ะกระทุงดินออกหน่อย อ่าโซ่เทอร์โบ มีแต่สองร้อยขึ้นแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับตักให้นะครับโอ้ดินนี่ งามแต่แต่ครับพี่น้อง อ่าตักสองนะครับตักสอง ตักสามโอ้ฟันก็เริ่มหมดครับ ตักสี่ โอ้ดินนี่สวยจริงครับ สี่เม็ดสุดบูมแล้วยังมีแต่หน้าดินครับพี่น้อง โอ้ ลืมแล้วครับ จ้องไปจ้องมาลืมแล้วครับโอ้เดี๋ยว พี่น้องนับเอาเองแล้วกันครับ โอ้ไม่มีไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยครับ ซื้อมาแต่ปี ปลายห้าสองครับตีไปห้าสาม ย่างเข้าสิบปีครับ ตัวนี้น่าจะพอๆกับอ่า แซด เอ็กซ์ สองร้อยรุ่นหนึ่งครับ แต่ว่า เจ้าของดูแลรักษาดีครับ ตัวนี้เซ็ตเอวหมายถึงว่า ทำทำเอวมา เข้าศูนย์เปลี่ยนเอวมาครับ ช่วงเฟืองลูกปืน หมดไปแสนกว่าบาทนะครับประมาณแสนห้าแสนหกแล้วก็เปลี่ยนโซ่มา ห้าหมื่นครับ เปลี่ยนโซ่มาห้าหมื่นนะครับ สรุปแล้วก็หมดไปสองแสนนะตีไปสองแสนนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้อีก อ่ะ ยี่สิบตันงานนี้ โอ้แรงมากครับ เที่ยวละร้อยครับ จ้างมาวิ่งเที่ยวละร้อย ไปกลับหนึ่งกิโล วันหนึ่งก็ สี่ห้าสิบเที่ยวครับ อ้าวโอ้ยนู่นครับไปนู่นแล้วครับ พูดถึงรายได้นะครับรายได้ของรถสิบล้อหรือว่า รถบรรทุกนี่นะครับ เที่ยวละร้อยนี่วิ่งดินก็ประมาณนี้ครับเที่ยวละร้อยเที่ยวละ เก้าสิบแปดสิบบาทแล้วแต่ระยะทาง วันหนึ่งก็ได้ สมมุติว่าห้าสิบเที่ยวก็ห้าพันหักค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายไปประมาณพันห้า เหลืออยู่สามพันห้าก็โอเคครับ วันละสามพันวันละสองพัน บางวันก็ไม่ได้สักบาทครับพี่น้องไม่ได้วิ่ง ก็ต้องต้องเฉลี่ยวันที่ได้เยอะแหละครับ สรุปก็ รถสิบล้อนี่ก็ รถดั้มก็ กับหกล้อ หกล้อดั้ม รายได้ไหนดีกว่ากัน น่าจะ น่าจะสิบล้อนะครับได้เยอะกว่านะครับเพราะว่าสิบล้อวิ่งนี่เที่ยวละร้อยนะครับแต่ถ้าหกล้อนี่ จะวิ่งประมาณห้าสิบบาทนะครับ ห้าหกสิบบาทแต่ว่าใส่แค่ ใส่แค่ห้าคิวหกคิวนะครับ แต่ถ้าสิบล้อเนี่ยโอ้ใส่เยอะครับ ใส่ได้ตามสบาย โอ้โห ความเร็วก็ถือว่าเร็วเหมือนกันครับ Super X ตัวแรก yn eleven เอ๊ะปุ้งกีนั้น ปุ้งกีเขาไม่ค่อยลึกครับ มันก็เลยเหมือนจะอุ้มได้น้อยอะพี่น้อง นะครับ ปุ้งกีถ้าได้ ได้ใหญ่ได้ลึกกว่านี้ก็จะเร็วครับ โอ้ซื้อมาสามล้านหกแสนห้าหมื่นครับเมื่อปีห้าปลายห้าสอง คุ้มครับพี่น้อง โอ้ใช้มาเนี่ยไม่รู้ทำเงินไปเท่าไหร่เนี่ยรถใหม่ก็งี้ครับ ก็สู้งวดได้นะครับ ก็อย่างนี้แหละใช้ไปเถอะ นี่ตกแต่งนี่ก็ใช้ได้ไป โอ้ใช้ ใช้ห้าปีก็ยังได้เลยครับ รถใหม่ก็ถือว่าโอเคครับ เอ๊ะทำไมตักไม่เต็มอุ้มครับ เอา ออกตัวครับคุณหลง ไหวไหม โอ้สบายมากครับ โอ้ดูวิวตรงนี้สวยจริงๆ อ่ะ เห็นเห็นอยู่ เอาเจอหนืดครับพี่น้อง ไปแล้วครับให้ดูท้องฟ้าด้วยครับ ดูสิครับ Super X ตัวแรกนะครับ เห็นบอกว่าใช้ดีตัว Y yn สิบเอ็ด นี่ ยังไม่ดูช่วงล่างครับพี่น้อง เห็นว่าเปลี่ยนโซ่มาตอนปีใหม่ โอ้ จะหมดแล้วครับ เห็นบอกว่าเปลี่ยนโซ่มา เอ๊ะ roller กี่ตัว เจ็ดตัว โซ่จะหมดเพราะว่า เห็นบอกว่าเปลี่ยนมาห้าหมื่นครับพี่น้อง ทีนี้ไปโดน ไปโดนโซ่ <laughs> โซ่จีนครับ <laughs> ชุดละห้าหมื่นนะครับ โดนต้มมาบอกว่างั้น เสียดายมาก ใส่ตอน เห็นว่า ใส่ได้เจ็ดแปดเดือนเองครับ จะหมดแล้วครับ จริงแล้วโซ่นี่ถ้าใช้ของญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีก็โอเคครับผ่านนะครับ เวลาซื้อโซ่ต้องเช็คดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีลูกเล่นเยอะคนขายครับ นะครับ บอกของจีนบอกเกาหลี บอกเกาหลีบอกของญี่ปุ่นนะครับ จริงๆเราต้องเป็นมวยด้วยเช็คดีๆครับพี่น้อง ก็สำหรับรีวิวชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอจบด้วย Kobelco sk200 รุ่น Super X นะครับ yn สิบสอง เอ้ย yn สิบเอ็ด นะครับ โทษทีพูดผิดครับ เอ๊ะมันเป็นรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะดูหน่อย อ่านว่า อาคิระนะครับ นี่ครับ พี่น้องอ่านว่าอะไรนะครับ J O Spec อาคิระ J O Spec นะครับ J O Spec ก็โอเคผิดพลาดขออภัยครับ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ ที่เหลือนั้นไม่ได้เลย ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ